สวัสดีครับ ผมไอรอนจากช่อง Ankle Mania นะครับ ก็คลิปนี้เนี่ยจะมาพูดถึงกาวิสคอน สรรพคุณของมันนะครับว่ามันดีสำหรับคนที่เป็นกรดไหลย้อนยังไงบ้าง คือในอดีตเนี่ยตอนที่ผมเป็นกรดไหลย้อนหนักๆคุณหมอเคยจ่ายกาวิสคอนให้ผมเยอะมากๆ บางคนอาจจะกินหลังจากมื้ออาหาร หรือว่ากินตอนเกิดอาการ แต่ว่าคุณหมอเนี่ยสั่งให้ผมกินทุกๆ 3 ชั่วโมงเลยนะครับผม ผมก็คิดว่าคุณหมอให้ยาผมเยอะเกินไปนะครับ แต่ว่าการกินกาวิสคอนเนี่ย ผมก็กินตามที่คุณหมอจ่ายให้ผม และมันก็ทำให้ผมอาการดีขึ้นจริงๆนะครับ ก็แจ้งก่อนว่ากาวิสคอนเนี่ยมีหลายสูตรนะครับผม แต่ว่ากินได้ทุกสูตรเลยนะครับผมสำหรับคนที่เป็นกรดไหลย้อน แต่ว่าผมแนะนำสูตรน้ำนะครับ เพราะว่าออกฤทธิ์ไว ถ้าแบบเม็ดเนี่ยจะออกฤทธิ์ช้ากว่า คือคลิปนี้เนี่ยก็จะพูดถึงสรรพคุณของมันนะครับ อันนี้ต้องบอกว่าแบบเม็ดออกฤทธิ์ช้ากว่า คือเภสัชเขาพูดอย่างนี้เลยนะครับผม ก็ สรรพคุณของกาวิสคอนนะครับ อันนี้ผมนำมาจากเว็บที่นำเข้ากาวิสคอนเข้ามาขายในประเทศไทยเลยนะครับผม ก็ผมขออ่านตามเลยนะครับ เมื่อรับประทานกาวิสคอน ยาจะทำปฏิกิริยากับกรดในกระเพาะอาหารอย่างรวดเร็ว เกิดเป็นชั้นแพรเจล ลอยตัวอยู่บนของเหลวในกระเพาะอาหาร ช่วยป้องกันภาวะกรดในกระเพาะอาหารไหลย้อนกลับได้อย่างมีประสิทธิภาพ และช่วยเคลือบเนื้อเยื่อบริเวณหลอดอาหารด้วย แคลเซียมคาร์บอเนตจะช่วยปรับสภาพกรดในกระเพาะอาหารให้เป็นกลาง ทำให้ลดอาการไม่ย่อยจากกรดเกิน และอาการแสบร้อน บริเวณยอดอกได้อย่างรวดเร็ว ประสิทธิภาพที่เพิ่มขึ้นจากการเพิ่มปริมาณโซเดียมไบคาร์บอเนต ซึ่งมีคุณสมบัติในการปรับสภาพความเป็นกรดในกระเพาะอาหารให้เป็นกลาง ก็มันดีมากนะผม เพราะว่ามัน กรดในกระเพาะมันปรับให้เป็นกลางครับผม คือคนที่เป็นกรดไหลย้อนเราจะทรมาน หรือเขาเรียกว่าอะไร คือกรดมันจะเล่นงานกระเพาะเราจนกระเพาะเราบอบบางนะผม ซึ่งกาวิสคอนเนี่ยก็ถ้าพูดแบบง่ายๆนะ จะสามารถช่วยเปลี่ยนกรดให้เป็นกลาง ก็คือความเป็นกรดน้อยลงครับผม ก็นี่คือสรรพคุณของกาวิสคอนแบบคร่าวๆนะครับผม ก็ดีแหละ ก็ต้องดีครับผม แต่ผมจะบอกก่อนนะครับว่า กาวิสคอนเนี่ยมันช่วยบรรเทาได้ก็จริงนะครับผม แต่ว่าถ้าอยากแบบรักษาหายเลยปรับพฤติกรรมดีที่สุดนะครับผม ปรับพฤติกรรมก็เช่น ไม่กินแล้วนอนเลยภายใน 3-4 ชั่วโมง หรือไม่กินอาหารมื้อดึก หรือไม่กินอาหารพวกเผ็ดจัดเปรี้ยวจัดหวานจัดเค็มจัดนะครับผม คือการปรับพฤติกรรมเนี่ยมันมีเยอะมากๆ นี่ก็คือตัวอย่างนะครับผม จริงๆคลิปนี้พูดถึงกาวิสคอนเนาะ ก็นี่คือของแถมแล้วกัน ก็ ลอง จะพูดว่าลองทำไมวะ ก็นี่แหละครับผมสรรพคุณของกาวิสคอน แต่ยังไงปรับพฤติกรรมก็มีส่วนช่วยในการรักษากรดไหลย้อนมากๆนะครับผม